เพมเพม สวัสดีครับน้าอ้วน ก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมอ้าว เป็นยังไงกันบ้างครับมาหลบกันหลบโควิดกันอยู่หรือเปล่า น้านี่ work from home เหนื่อยชิบเป๋งบอกเลยเฮ้ย ไม่ไหวเอาโอเค TS 911 ว้าวนะจ๊ะมั่นใจเชื่อใจได้เลยนะครับเรื่องการเบิกการถอนนะครับไม่มีมั่วไม่มีซีซัวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าสนใจทักไปได้เลยครับที่ @wow wow wow นะครับ @wow wow wow นะจ๊ะแล้วก็นี่เลยครับขออนุญาตแนะนำช่องน้องใหม่ในเครือของ TS 911 ว้าวนะครับช่องน้องหมวยพารวยนะครับจะเป็นคลิปที่เปิดแนวทางการเล่นสล็อตสไตล์น้องหมวยนะจ๊ะถ้าใครสนใจก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับมา วันนี้มา เริ่มเลยเข้ามาด้วยทุน 4,000 นะครับไปเลยนัดละ20วัดกันไปเลยนะครับจะเป็นยังไงวันนี้เอาซิเอาซิวันนี้เข้าดึกแล้วด้วยจะ 4 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวก็ รีบหลับรีบนอนกันอีก
เจ้าคู่ควร
ช่วงนี้นะแบบบอกตามตรงนะ ไม่ค่อยมีแรงเลยอ่ะมันแบบ
สายฟ้าจงลงมา
เอาจริงนะ ไม่รู้รู้สึกเปล่านะครับคือน้ารู้สึกว่า พออยู่บ้านอ่ะพออยู่บ้านแล้วมันแบบ มันไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ มัน วันๆอยู่แต่หน้าจอทำอะไรก็ไม่รู้ มัวแต่คุยนู่นคุยนี่โอ๊ย ไม่สนุกเลยนะ แต่ก็ต้องอดทนนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราของครอบครัวของทุกคนนะครับช่วงนี้มันติดกันง่ายเหลือเกินนะครับ ไอเดลต้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็นะก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังตัวเองนะครับอย่าลืมนะจ๊ะ ไปไหนมาไหนถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องไปนะครับอยู่บ้านนะครับแล้วก็ถ้าต้องออกไปไหนนะครับอย่าลืมนะจ๊ะใส่แมสนะครับ2ชั้นเลยก็ดีนะตอนนี้ใส่ ที่ปิดตาด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ face mask ใช่ไหมครับที่ปิดหน้าปิดตานะ อย่าลืมแล้วล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะจ๊ะอยากให้แฟนคลับน้าอ้วนอยู่กับน้าอ้วนไปนานๆนะจ๊ะ เฮ้ย พูดแล้วก็เหนื่อย <laughs> จริงนะจริงๆวันนี้แบบเหมือนไม่ค่อยมีแรงไงก็ไม่รู้นะครับ อารมณ์แบบ ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่เลยแต่ว่าก็เอาเถอะ มีแบบแฟนคลับมาบอกน้าอ้วนสวัสดีสวัสดีครับนี่เป็นยังไงมาแล้ว เอามามังกรวันนี้มีเพื่อนอยู่อีกคนนึงนะครับที่มุมบนนะจ๊ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงมาแย่งกันหรือเปล่า ค่อยๆถ้าเพื่อนไม่ยิงนะครับจับจังหวะดีๆนะค่อยๆเรายิงที่ตึ๊ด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 นะเขาเรียกยิงเป็นชุดนะครับสไตล์นะคือยิงเป็นชุดนะ จับจังหวะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ยิงเลยก็คงต้องโกรธกันแล้วแหละ หรือก็แอบไปห้องน้ำ <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะจ๊ะ เอามา ช็อตเลย โอ้โห เฮ้ยไอ้เพื่อนคนนี้มันไม่ยิงอะไรเลยนี่ด่านมังกรนะเฮ้ย นี่วนมารอบที่สองนะว่า อีกไม่นานอ่ะมันต้องแตกอ่ะสู้ไปก่อน กระสุนฟรีได้ไหมไม่ได้ อ้าวยิงแล้วเว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหพอยิงปุ๊บ ยิงไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย มา อย่าลืมนะครับวิธีแนวทางของน้านะดูเพื่อนด้วยนะว่าเขายิงยังไงนะโหดูดิ ยิงอัดแหลกเลยนะทุกเม็ดเลยดูดิ โอ้แต่เขาไม่ยิงบอสด้วยแปลก อันนี้ต้องศึกษาวิธีการนะครับ ยิงแล้วเว้ยเอ้าใครได้ เราได้ค่อยยังชั่ว แม่งถ้าเขาได้นี่โกรธเลยนะ มาแล้วมาแล้ว เยี่ยมจ้ะ 50% แล้วออกยังนะ แต่ออกงี้ก็น่าเกลียดนะ 50% เอายัง เฮ้ย ออกงี้ก็น่าเกลียดเกินไป50เป๊ะออกเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดี อ้าวนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับอยู่ต่อนะจ๊ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโปรโมชั่นจาก TS 911 ว้าวนะจ๊ะ TS 911 ว้าวนะครับตอนนี้เขามีโปรนะจ๊ะ ฝากต่อเนื่องนะครับฝากต่อเนื่องนะครับฝากต่อเนื่องฝากติดต่อกัน5วันขั้นต่ำเพียงแค่วันละ100นะครับฝากครบ5วันนะจ๊ะทักแอดมินไปเลยนะครับแอดมินรับโบนัส แอดมินก็บอกได้ค่ะจัดไปเลย500 บาทนะครับ
โอ้ไม่นะ
โปรฝากต่อเนื่องนะครับสรุปคือโปรฝากต่อเนื่องฝากแค่วันละ100นะครับขั้นต่ำวันละ100ฝากครบ5วันนะครับรับโบนัสอีก500นะจ๊ะโปรดีขนาดนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทักไปเลยครับที่แอดว้าวว้าวว้าวนะครับแอดว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะ
หยุดนะ หยุดนะ
อย่าพลาดนะอย่าพลาดไปเร็วให้ไว
เจ๋งไปเลย
อ้าวมาดู ฉากนี้นะครับคือฉากของพี่ปูกิมาดูว่าปูกิจะเป็นยังไง อ้าวมีเพื่อนมาอีกคนแล้วค่อยสนุกหน่อย เดี๋ยวถ้าได้ปูอีกตัวนะไปเลยนะ ปูอีกตัวได้สัก1,000 2,000นี่ก็ไปละ ถือว่าทะลุเป้าแล้วนะบอกเลย วันนี้แบบโอ้ยแบบไม่รู้ตอนกลางวันนะรู้สึกนั้นเหนื่อยมากอะกลางวันวันนี้ มีใครเหนื่อยไหมครับช่วงนี้ใครทำงานหนักใครทำงานเหนื่อยไหนบอกน้าหน่อยนะจ๊ะคอมเมนต์มาบอกน้าหน่อยนะครับ ส่วนท่านใดที่ inbox มาหาน้านะบอกว่าน้าเมื่อไหร่จะแจกโบนัสอีกเมื่อไหร่จะแจกทุนอีกใกล้แล้วนะครับติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับใกล้จะแจกทุนแล้วนะครับใกล้มากๆแล้วนะครับ คราวนี้รอบนี้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะง่ายจะตายคำถามที่น้าถามแต่ละอันนะครับวิธีการก็สุดยอดจะแฟร์นะครับเพราะฉะนั้นร่วมสนุกกันเยอะๆโอ้โหเพื่อนวันนี้เพื่อนเต็มจอเลยเว้ยเฮ้ย ไอ้มุมซ้ายนี่50 บาทเลยนะนัดหนึ่ง สุดๆ
เจ้าคู่ควร
มามันต้องสู้กันหน่อยถ้าอย่างนั้น เอามา โอ้มุมบนพี่เขามาจาก 6,000 นะนี่เหลือพันนิดๆแล้ว
ยอดเยี่ยม
เยี่ยม ขอหน่อย ขอหน่อย โห อัดเข้าไป ไม่แตกเลยเว้ยเฮ้ย เร็วมากนะครับนัดนี่โอ้โหข้างบนนัดละ90บ้าหรือเปล่า ยิงกันยังไงเนี่ยยิงนัดละ90มือไม่สั่นเหรอพี่
เจ้าคู่ควร
โอ้คนยิงเยอะแยะไปหมดวันนี้มีเพื่อนมาช่วยอัดเต็มไปหมดนะครับ มาต้องจับจังหวะดีๆหน่อยละอ่ะ โอ้ปืนหนึ่ง90ปืนหนึ่ง50อีกปืนหนึ่ง10แต่กระสุนเบิ้ล ตายตายไอ้นะเอาเปลี่ยนน้ำซะแล้ว เฮ้ยเอาโอเคมาเดี๋ยวมาเจอกันมาวัดกันเอาไปซะแล้วพี่ข้างล่าง เดี๋ยวมาเจอกันที่ฉาก พี่หงอคงระหว่างนี้นะครับขออนุญาตนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ให้น้านะครับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ให้น้านะจ๊ะรบกวนช่วยไป Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าด้วยนะครับตอนนี้น้าอ้วนก๊วนยิงปลามี2ช่องนะครับคือช่องหลักนะครับคือช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลากับช่องสำรองเผื่อปลิวนะจ๊ะคือช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลา2นะครับช่วยกันสับตะไคร้ให้น้าหน่อยนะจ๊ะ นะจะได้มีกำลังใจนะครับแล้วก็เวลาแจกทุนจะได้มีคนมาสนุกสนุกกันหลายๆคนนะครับ ส่วนนะครับถ้าใครสนใจนะครับมาเล่นเกมเดียวกับน้านะครับเกมยิงปลาเนี่ยนะจ๊ะ Fishing God Fishing War นะครับสนใจทักไปได้เลยครับที่ @wow wow wow นะครับ แน่นอนเชื่อถือได้นะครับเว็บนี้เปิดมานานไม่มีปัญหานะครับเรื่องการเบิกการถอนนะครับเบิกถอนได้แน่นอนนะครับมานะอ้วนบอกแล้วว่าถ้าไม่ชัวร์ไม่ดีจริงนะไม่แนะนำนะครับต่อให้เอาสปอนเซอร์มาให้นะก็ตามนะจ๊ะนะไม่รับนะครับ แต่นี่โอเคเราเชื่อใจกันได้เราทำงานร่วมกันมานี่นะวันนะ โปรโมทให้ TS 911 ว้าวไอช่องนี้นี่ น่าจะเกือบ2ปีได้ละมั้งดูดิ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะนั้นเยี่ยมมากเชื่อใจได้นะครับ เอามาแล้ววัดการมาวัดกันกับพี่90พี่เขาก็ไม่ยิงเลยเว้ย ค่อยๆนะโอ้โหนี่ ร่อยหรอนะครับร่อยหรอ ตอนแรกนี่ มี 6,000 กว่านะบวก 50% แล้วไม่ออกไอ้นะ ยังไงวะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ตาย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 จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ขึ้นมาตื่นเต้นขึ้นมาทันที จะรอดปะวะ
หยุดนะ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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  พี่ลิง โอ้โห นี่โฟกัสเลยเนี่ยตายตายตาย200สุดท้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะเฮ้ย อ่ะลดเหลือ10 บาทก็ได้ เฮ้ยโอ้โห เอาคงได้เห็นนะเจ๊งแล้วครับวันนี้ ยินดีด้วยสำหรับทุกท่านนะครับที่อยากจะเห็น6 นัดสุดท้ายโอ้ตายตายตายไม่กล้าจะยิงเลยอะ ตายกับตัวไหนดีอะ ไม่เราต้องฮึดสุดท้ายนะครับ โอ้ยอันนี้ก็ไม่ได้ เอาวะ ขอฮึด ที่บอสลิง เอ้าหูแตกชิบเป๋งไม่น่าเชื่อ เหลือ10 บาทสุดท้ายอะทุกท่าน
พ่อมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้ยฟื้นฟื้นฟื้นเลยฟื้น688ไปเลย688 688โอ้จบ 4,000 เอาโอเคโอ้โหพอละโอเคถ้างั้นพอแล้วครับ จากแบบเหลือ10 บาทสุดท้ายนะจะเห็นเจ๊งอยู่ล้อมล่อแล้วครับกลับมาเท่าทุนนะวันนี้ไม่กำไรนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกู้ชีพอย่างแท้จริงนะครับโอ้ยโอเคเอางั้นวันนี้ไปแล้วครับ